ถึงมีการแอนตี้เกิดขึ้น
มันค้านสายตานับตั้งแต่วินาทีที่ตัดสินแล้วไง มันก็สามารถมองเห็นกันได้ ว่ามาตรฐานของคนที่จะเป็นตัวแทนไปต่างประเทศเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน แต่ถ้าจะมาพูดพอพูดกันย้ำย้ำย้ำเข้าไปเนี่ยพวกนักสิทธิมนุษยชนสุภาพสตรีหรือแม้กระทั่งผู้ชายก็ตามอาจจะมองว่าคุณออกมาพูดแต่เรื่องรูปกายภายนอกของผู้หญิงคนหนึ่งทำไมผู้หญิงที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดหรือ ต้นขาน้ำหนักอะไรจะเป็นผู้ชนะไม่ได้แต่เราไม่ได้ เราอยู่ในเราอยู่เราเราเป็นพวก ติดตามชมการประกวดมานาน ฉะนั้นเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลการตัดสินมันน่าจะมีอะไรที่อยู่ ลึกๆมากกว่านั้นที่ทำให้น้องคนนี้ เป็นผู้ชนะ
ที่บอกว่าค้านสายตามันค้านสายตาแค่กลุ่มเราหรือเปล่าพี่
มันไม่ได้ค้านสายตาแค่กลุ่มเราหรอกเพราะว่าถ้าดูจากในโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วเนี่ยนะกลุ่มพี่เนี่ยนะมีแค่คนไม่มีมีคนไลค์แฟนเพจอยู่สองสามหมื่นคนประเทศไทยมีเป็นสิบล้านคน
อืม
แต่สิ่งที่พวกเราออกมาพูดให้มันได้ยินชัดเจนก็คือเรื่องของกฎกติกา ว่ามันควรจะใช้แบบแผนปฏิบัติยังไงให้มันเหมาะสมแล้วเกิดความยุติธรรมกับผู้เข้าประกวดทุกๆคน เราลุกขึ้นมาพูดเพื่อปีหน้าเพื่อปีต่อๆไปเราลุกขึ้นมาพูดในฐานะที่เรา เป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วเราก็อยากเชียร์อย่างสนุกเวลาที่น้องเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่ Miss Universe เราลุกขึ้นมาพูดเพราะว่าเราอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงจาก จากเจ้าของเวทีเราเข้าใจได้ว่าเวทีเป็นของคุณ แต่ให้เราได้พูดในฐานะที่เราเป็น แฟนคลับผู้ชมของการประกวดเวทีนี้มาตั้งเนิ่นนานหน่อยเถอะว่า อะไรคือสิ่งที่พวกเราอยากเห็น
การออกมาค้านในครั้งนี้มันทำให้รู้สึกว่าคนที่จะต้องได้ตำแหน่งเนี่ยจะต้องมีส่วนสูงหน้าตาที่มันโอเคแสดงว่าถ้าฉันสูงถึงร้อยเจ็ดสิบไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบฉันเป็นไม่ได้แน่ๆอ่าพี่
เอาอย่างนี้เรามาพูดกันใหม่ เราหยุดพูดในเรื่องของรูปกายภายนอกของผู้ชนะเพราะตะกี้พี่ก็ได้พูดไปแล้วว่าผู้หญิงทุกคนสามารถเป็นผู้ชนะได้
อืม
แต่พี่กำลังพูดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เขาแชร์คำไม่สุภาพรูปรูปไม่สุภาพ ซึ่งสำหรับพี่แล้วถ้ามันในชีวิตจริงแล้วพี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องสุภาพแต่ว่าไอ้สิ่งที่บอกว่าไม่สุภาพเนี่ยก็กองประกวด เคยบอกมาเอง
อืม
ว่าผู้ที่โพสต์คำนี้ใน ทวิตเตอร์ หรือมีรูปภาพที่ไม่เหมาะสมไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับผู้ชายหรือกับอะไรเนี่ย ถือว่าไม่เหมาะสมถึงขั้นเชิญออกและปัดตกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเก่งแค่ไหนก็ปัดตกมาแล้ว พฤติกรรมของของเด็กเนี่ยมีผลที่ทำให้เด็กได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่งแต่มาวันนี้และปีนี้มันกลายเป็นไม่ใช่แล้วไงเพราะในขณะที่ทุกคนก็แชร์หลั่งไหลแชร์ทยอยแชร์ภาพ ต่างๆนานาของของผู้ได้รับตำแหน่งรวมทั้งคำต่างๆที่ที่ที่ทางกองประกวดเคยว่าไม่เหมาะสมเนี่ยออกมากันต่อเนื่องแต่กองประกวดบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้มาอยู่กับกองประกวดแล้ว อ่า อะไรนะเคยถือว่าให้โอกาสกัน
ค่ะถือว่าภาพที่หลุดออกมาต่างๆนานาเนี่ย ถือว่ามันมาจากส่วนหนึ่งคือมาจากพวกเรามาจากกลุ่มคนที่เป็นแฟนเพจนางงามที่ เหมือนตั้งใจจะแอนตี้น้องคนนี้โดยเฉพาะหรือเปล่าเรามีกลุ่มมีก้อนแล้วเหมือนเป็นการรังแกผู้หญิงคนหนึ่งที่จะทำความฝัน
ใช้ง่ายๆขุดคุยเขาหรือเปล่า
อืม
อืม
พี่ไม่เรียกว่าภาพหลุดนะภาพหลุดคือภาพที่ซ่อน อันนี้อยู่ในอยู่ในเว็บไซต์อยู่ในเอ่ออยู่ใน Facebook ของตัวน้องหรืออยู่ใน อยู่ในสื่อสื่อสาธารณะซึ่งน้องเขาก็เปิดเป็นสาธารณะอยู่แล้วอันนั้นไม่เรียกว่าภาพหลุด แล้วถ้าหลุดเนี่ยมันจะต้องมีไม่กี่ภาพอันนี้มันทยอยกันออกมาเรื่อยๆเราไม่เรียกว่าหลุด แล้วทำไม ไม่ว่าจะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นวงการนางงามนะวงการทุกวงการการเมืองดาราศิลปินนักร้องก็ล้วนแต่มีเรื่องพวกนี้ออกมาถ้าการที่คนคนหนึ่งเอาความเป็นจริงออกมาแฉแล้วบอกว่าขุดคุยเนี่ยสังคมก็ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะค่ะ
อืมค่ะแต่ว่าน้องฝ้ายออกมายืนยันแล้วค่ะยังไงก็ไม่สละมงกุฎตรงนี้เรารู้สึกไงคะ
ไม่รู้สึกน้องฝ้ายไม่ควรสละถ้าเป็นพี่พี่ก็ไม่สละเพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นพี่เป็นเป็นถ้าน้องฝ้ายเป็นคนถูกเลือกมาให้ให้ชนะตำแหน่งก็ไม่จำเป็นต้องสละมงกุฎสิ่งที่พี่ออกมาพูดก็คืออยากถามบรรทัดฐานของกติกาของกองประกวด ว่ามันอยู่ที่ตรงไหน
บอกว่าน้องไม่จำเป็นที่จะสละมงกุฎแต่ว่ากระแสที่มันทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวันตรงนี้มันเหมือนเรากดดันน้องให้เขายอมสละเองโดยที่ไม่มีใครบอกให้เขาต้องสละไหมคะ
อืม
พี่กำลังส่วนหนึ่งแล้วพี่กำลังเป็นตัวแทนของน้องฝ้ายที่จะออกมาบอกว่าน้องไม่เกี่ยว พี่ถามความเห็นจากกองประกวดนะว่า จากบรรทัดฐานการตัดสินปีนี้แล้วปีหน้ามันจะเป็นแบบไหน พี่เชื่อว่าน้องฝ้ายทำได้ในการในการ ปรับเปลี่ยนรูปร่างหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยเพื่อที่จะไปประกวดเพื่อที่จะให้แฟนนางงามหรือคนทั่วไปกลับมาเชียร์น้องอีกครั้งหนึ่ง แต่ เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหม ในขณะที่อีกคนหนึ่งต้องร้องไห้เพราะถูกไล่ออกบังคับให้เซ็นสัญญาลาออกแต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งเกิดเหตุการณ์เดียวกัน หยาบคายกว่ารูปน่ากลัวกว่าแต่ได้รับตำแหน่ง มันจะเกิดขึ้นอีกกี่ปี
อืมความจริงก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมา
มันมีมาทุกปี มันมีมาตั้งแต่ กองประกวดอันหนึ่งประกวดออกมาแล้วน้องนางงามคนหนึ่งมีคนเอารูปมาลงจ้างลงหนังสือพิมพ์ว่าเคยแต่งงานมาแล้วก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยลาออกกันไป หรือแม้กระทั่งผู้ชนะจากเวทีหนึ่ง มาจากต่างประเทศพอได้ที่หนึ่งจากบ้านเราแล้วทางนู้นก็มีคนส่งรูปที่ถ่ายที่ไม่เหมาะสมเลยมาให้กองประกวดก็ขอร้องให้ บอกกับสื่อไปว่า เราไม่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ขอกลับบ้าน เนี่ยพี่เบื่อสังคมแบบนี้นะ
อืม
เราไม่ได้ไปฆ่าคนตายนะน้องฝ้ายก็ไม่ได้ไปฆ่าคนตายด้วย แต่เราต้องการความชัดเจน จากคนที่เป็นผู้นำ ของแต่ละวงการ
นี่คุมเวลาก่อน
อืม ถ้าพูดถึงถ้าถ้าพูดถึงน้องน้องฝ้ายกับน้องเอลลี่นะคะ
คุมเวลา
ขอ
หลายๆคนบอกว่าที่เอลลี่ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาพูดไม่ชัดกองประกวดกองเนี้ยมักจะชอบคนที่พูดไทยชัดอันนี้มันยังไงบ้าง
คำถาม
ถ้า เนาะถ้ากองประกวดสามารถตัดสิน สุภาพสตรีแบบน้องฝ้ายให้เป็นผู้ชนะได้เนี่ยพี่ว่าประเด็นเรื่องพูดไม่ชัดเนี่ยมันแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ
อืม
เอาให้นอกจากน้องเอลลี่เป็นใบ้แหละ ค่อยมาพูดกัน ถ้าคุณสามารถตัดสิน ผู้หญิงคนหนึ่งที่ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดสะโพกสี่สิบไปเป็นตัวแทนต่างประเทศได้เนี่ยอย่างอื่นเนี่ยไม่สำคัญแล้วล่ะ
มองว่าโซเชียลมีผลต่อเรื่องนี้มากเลยไหมคะพี่
มีผลกับการสร้างกระแสแต่จะมีผลหรือไม่เนี่ยอยู่ที่เจ้าตัวอยู่อยู่ที่ อยู่ที่ผู้ผู้ผู้รับสารถ้าทางกองประกวดพี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ว่าผู้จัดการการการประกวดของ Miss Universe มีกี่คนนะ ว่าเขาจะใส่ใจกับเสียง กระแสวิพากษ์ตรงนี้ไหมถ้าเขารับฟังก็ดีไป
อืม
ถ้าไม่รับฟังแล้วยิ่งทำ พิสูจน์ตัวเองให้เห็นถึงความเป็นเจ้าของเวทีแต่เพียงผู้เดียว ก็ต้องแล้วแต่ บุญกรรมของประเทศ
เราค่อนข้างคัดค้านกองประกวด